ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มันจะได้ยืดตัว
พี่เก่งไปไหนละเอามาดูมาดามจุ๋มดีกว่า
เครียด
เครียดเรื่องอะไร
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ชอบชอบทุกคนในในนี้น่ารักกับพี่จุ๋มทุกคนเออคุณชิกกี้ เผ็ดอะไรนะเปิดเปิดตัวเถอะพี่เก่งจะได้ปังอีกคนพี่ขวัญใส่ชุดแนวนี้น่ารักอ่ะมาดูกัน
เฮ้ยเอา
เนี่ยขอดูหน่อย
เฮ้ยได้ไหมดูรูปให้หน่อย
อันนี้น่ารัก น่ารักอยู่
อ่ะให้พี่พี่จุ๋มสวยมากวันนี้พี่จุ๋มสวยมากๆคืนนี้ไปไหนต่อกันคะ
หรือโบแบนสวยกว่า
อืมโบแบนสวยกว่า อืม
อืมเปลี่ยนเป็นโบแบนดีกว่า
โบแบน
ไม่ไม่
บีท่านแบน
ค่ะสีนี้สวยเปล่า
ขาพี่ขวัญหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาหาย
ต้องเป็นสีอันนี้สีสีสีเหมือนที่แก้มบุ๋มไหม
สีอื่นอ่ะ นี่มันสีเดียวกันนี่เอาเป็น
พี่ขวัญขาหาย
ว่าสีฟ้าจะสวยกว่าป่ะ
ไม่แต่สีอันนี้มันมัน
นี่ว่าฟ้าจะ
มัน
ขา
สวยกว่า
สีฟ้าสวยกว่า
ขาหายจริงอะไรจริง
พี่เก่งมีความเห็นว่าไงคะ
ไหนพี่เก่งอ๋อพี่เก่งนี้
แต่สีมันจืดอ่ะ
เอาดอก
อยากทำผมแบบ
อยู่ว่ามีดอกไม้
ใช่ไหมฉันยังพูดอยู่เลยว่าฉันอยากทำผมแบบพี่จุ๋ม
เอาดอกสีส้มออก
เมื่อกี้พูดกับขวัญอยู่ในห้องว่าฉันชอบผมพี่จุ๋มวันนี้
เพราะว่า
มันดู fierce
ไฟ
มีแต่คนตลก
เพิ่มสี
สวยเด้อดูดิ
แล้วเพิ่มสีอะไร
และเขาต่อ
เก่งนะฮะ
เออเขาต่อ hairpiece ใช่ไหมอุ้ยโทษค่ะพี่จุ๋ม คือ hairpiece ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เขาใส่ hairpiece นะเธอ พี่อะภูมิใจภูมิใจดู ยังไงบ้างกับตำแหน่งนักปั้นมือทอง
เฉยๆอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออ
คุณฟันต้อง
พี่ขวัญปะเอ้ยไม่ใช่พี่แก้มบุ๋มปะ
แล้วถ้าเกิดมีคนย้ายจากสังกัดทำไงดีคะ
ฉันต้องเถิบเก้าอี้เข้าไปอีก
แต่สาบค่ะ
เราได้ ฉันอะ
ฉันไม่ทำอะไรฉันสาบ
ทำไมอย่างนั้นนะ
จุดธูปบอกปู่ ปู่ท้าวเวส
ให้ เขาข้างในเลย
เอา
ไปเหยียบบ้านมัน
เอา ชาวเวทเขาไม่ทำลายคนป้าแม่
แหละ
เขาทำร้ายคนไม่ดี
ก็บอน่ารัก พาพี่จุ๋มไปเที่ยวต่อเออจริง
นั่นแหละฉันฝัน
เต็มที่ก็ได้ไปกินชาบูนี่แหละตอนนะ
ชาบูที่ไหนเปิดไหมชาบูตุ๊กตุ๊ก
มีตรงนี้ก็มีตรงหน้าโรงงาน
ชาบูเลยแล้ว ไม่แต่ฉันอยากให้พี่จุ๋มอัด TikTok อะไรก่อนสักหนึ่งคลิปลง TikTok ตัวเอง
เต้น
TikTok นะ
เออเต้นหรืออะไรดีอ่ะพี่จุ๋มมันสวยอ่ะควรมีคลิป
กับเขาทันบอ
เอาเพลงอันนี้ปะล่ะ
พ่ออะไรนะลองไง
ธาตุทองธาตุทอง
ทำนี้ก็น่ารัก ไม่มีดอกไม้แล้วหันหลังอย่างเงี้ย
เออถ้าทองก็ได้
เออธาตุทอง
ใครก่อนนะ
ไม่รู้ว่ากิน
พี่จุ๋มลงนี้สวยมาดามจุ๋มสวยสวยสับมากพี่จุ๋มดังกว่าแม่ลีแล้วค่ะอุ้ย
ยังยัง
แต่เขาได้ยิน
อืม
พี่จุ๋มแต่งหน้าแล้วต้องใช้ให้คุ้มไปเที่ยวต่อค่ะเพลงแม่ลีเออเต้นเพลงแม่ลี เออว่ะ
นี่วันนั้นฟ้าฟ้า
มงลงที่ พอจอคือใครอ่ะ
พี่จุ๋ม
อ๋อเออพี่จุ๋ม
โย
ย่อทำไมก่อน
เออ
สีเหลืองมันจะ
แล้วฉันก็พอตอนแรกฉันอาจจะมงลงพี่พศ
แต่ตอนสีครีมมันทำไม่ได้แล้ว
พี่ <coughs>
เนี่ย สีแดง
มาดามจุ๋มสวยทัดทองไปเลย
ย่อทำไมก่อน
แล้วกลัวดอกไม้แตกตัวกำไว้แน่นเลยนะตอนนี้
แล้วย่อทำไมล่ะมันงงอ่ะพอจออ่ะฉันก็งงดิ อย่าย่ออย่าแม่อย่าย่อ พี่จุ๋มผอมลงค่ะ ป้าพี่จุ๋มหายาอมด้วยพี่จุ๋มสวยจังค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่างต้องขอบคุณช่างแต่งหน้าเขาแต่งสวยใช่ปะเขาเออเขาเขาจัดได้ให้แบบเข้ากับรูปหน้าเราใช่ไหมพอดี
เนาะ ผมก็ดี อืม
ตอนแรกที่เราตก
ดูดูดูเย็บจีผมมอง
พี่ถามว่าหน้าแน่นไปปะ
ถามอะไรนะ
มาถ่ายรูปสวยพี่หน้าแน่นไปไหม
บางทีก็เกินที่แล้วนะ
พอบอกอายุตัวเออ
เกินที่สอนไว้
จะตกว่า ทำมา
ภูจองเข้าไปจุ่มค่ะต้องเออภูจองต้องเข้าไปจุ่มละ
ทาผิวได้สักตัวไหม
แต่พี่จุ่มไม่น่าถ้าเกิดว่ามีคนชวนไปทำศัลยกรรมฟรีไปไหม
ต้องดูว่าทำตรงไหน
จมูกอะ
นี่ไงไม่คิวพี่จุ๋มบอกว่าพี่จุ๋มอยากหน้าเรียบ
จมูกเหรอ
นั่นเรียบคืออะไร
อยากหน้าเรียบกว่านี้หน่อย
กรอผิวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็แบบฉีดอะไรให้หน้าใสหน้า
รอยสิวรอยสิว
อ๋อ
เรียบ กูจองเข้าได้นะเนี่ย
อุ้ย
เออ
หล่อทุกวันอ่ะ
จริงๆ
เคสรีวิวอ่ะ
เกลลี่วิวแล้วคนดูเขาเยอะด้วย
ไม่ไม่อ้วน
แล้วเขาอยู่ติดพรีเซนเตอร์อ่ะเข้าใจปะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ไหม สมชื่อมาดามจุ๋มสุด
ใช่แต่ว่าหมอว่าเคยบอกว่าให้ แค่ผอมแค่ผอมพอ
ๆแล้วมันยากสุดแล้วพี่จุ๋ม
เออแล้วมันยาก
ไม่งั้นพวกเราผอมแล้วค่ะ
ฮะ
<coughs> เออแต่ถ้าพี่จุ๋มแต่พี่จุ๋มเป็นคนมีดั้งอยู่แล้วนะเมื่อกี้ไอคิวเห็นตอนหันข้างอ่ะ
ถามว่าอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน
หืม
ผม
พี่จุ๋มหันข้างหน่อย
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแม่จะได้ไม่ต้อง
ยังไงนะ
หันข้างพี่จุ๋มมีดั้งอยู่นะ
มันไม่อยากแล้ว
เห็นไหม
ใช่
ชีมีดั้งเหอะ
ไม่แซนดี้ไลดังขึ้น
ไงดีอะคะ
เออนางงัดดั้ง
เปลี่ยนชุดถ่ายหรือไม่ก็ใส่ชุดนี้อ่ะเออถ่ายผิวถ่ายผิวได้
แกออร่าเจ้าสาวว่ะ อ่ะพูดจริงๆ
ยังไม่พร้อม
เอาไปดูก่อน
เพราะผู้ชายยังไม่พร้อมไงก็เลยยังพูดว่ายังไม่พร้อมเหมือนกัน
เนี่ย
แต่ผู้ชายบอกพอแต่ผู้ชายบอกเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นเลย
แต่ผู้ชายบอกว่าสร้างบ้านแล้วนะ
เออแต่ผู้ชายสร้างบ้านแล้วนะ
ต้องกี่กล้องเนาะ
ดูดูขวัญก่อนเร็ว
เราต้องกี่กล้อง
เปลี่ยนเรื่องอะ
พอกล้องแพนมาที่แกผิวแกเอยอะไรเอย
เออสีแปลกๆจริง
ดูดิเออเออเออ
ทำไมเป็นสีเดิมอ่ะ
เออ เออ
ยังไม่ได้กดเลย
เออ เออ
พี่เก่งครับ หนูมีชุดอะไรอีกที่ทาผิวได้ไหม
เออเออ
ชุดม่วงไง
สวยแกรนคือพี่จุ๋มจ้ะเขาบอกทุกคนจะไม่อ่านคอมเมนต์แล้วนะเพราะว่าเจ็บคอละ
ผมม่วงไหม
อุ้ยนี่สวย
เฮ้ยชุดม่วงไง
ขอดูมาดามจุ๋มเฮ้ยมีแต่คนไม่อยากดูพี่บุ๋มแล้ววันนี้ คือมีแต่คนแบบขอดูมาดามจุ๋มค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ เป็นเหมือนเดิมแล้ว
หรือเอาสีฟ้าไปเลย
ทุกคนอยากเห็นพี่จุ๋มอ่ะ
แต่ว่า มันก็อยากสวยไม่คิว
ใช่ไหม
ใช่ไหมนั่ง
สวยมาก
สวยปะ
ความจริงเวลาถ่ายงานควรแต่งให้สวยๆอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็ต้องจ้างช่างปะ
ตั้งใจ
คิดว่าหางานมาแล้วก็จะจ้างช่างเนาะ
เออแล้วตั้งช่างนะ สวยเกินอ่ะ เดี๋ยวเห็นพี่เก่งอ่ะมูมาทางนี้
หรือหรือจะเอาเอา
มาดามสวยมากวันนี้พี่จุ๋มสวยพี่จุ๋มสวยมากยิ้มน่ารัก
ฟ้ามาเลย เออ มาเลยก็ได้พี่แขก
มาดามเธอสวยนะ
ฟ้าเก่าๆไง
ฟ้า พอเจอสีฟ้ามันจะ
ฉันหาตัวอย่างก่อน แบงค์แบง
รู้แล้ว
เล็บเล็บ
สีฟ้า
สภาพหนูวันนี้ก็คือ ป่วย กบออร่ามาจริง
หนูอ้วนค่ะ
ดูหน้าคนเหอะก็พี่วิก
หนูไม่ได้ออร่าค่ะหนูอ้วนค่ะ
เธอไม่ได้อ้วนค่ะ เธออวบเลย ก็ไม่ได้อวบอยู่ดี อ่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะโหเคสฉันตกใจกับเคสนางไปแล้ววันนี้
โอเค
มันต้องเกิดมันต้องอะไรขนาดไม่นี่นางมัดผมแล้วนะ
หิวนะเอาไว้รอบหน้ามัน
แม่เธอเธอ
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขามัดผมแล้วนะตอนแรกอีอีห่างเนี้ยห้อยลงมาเลย
ถ่ายได้
ฟ้าไหมพี่บุ๋ม
ถ่ายได้
ฉันจะเอา
ไม่อ้วนนะกำลังแซ่บใช่ไหมไม่อ้วน
พี่บุ๋มฟ้าไหม
อ๋ออยากได้หน้าใหม่
อ๋อเดี๋ยวนึงค่ะ
อุ้ยเอาฟ้าเอาฟ้าเอาฟ้า
ดึงออกได้นะแก้มบุก
ว่างกว่านี้นิดนึง
เอาฟ้า
แล้วไง
แค่เอาดอกไม้สีส้ม
อันนี้จริงพี่นกกระแฟงนกกระฟาง กอบอเอาที่ไหนมาอ้วนแค่ไม่ผอมเพราะนักแสดงคนอื่นผอมเกิน
แต่นี่ว่านี่ก็น่ารักดีนะแต่ว่า
สวย
มันมันยิงให้ฟ้าพื้นข้างหลังมันอ่อน
เออใช่ไหมมันมันมันฟ้าจัดไปอ่ะ
ฟ้าอ่อน เอาฟ้าอ่อนเลยข้างหลัง
เข้มไป
อ่ะดูพี่จุ๋มอ่ะพี่จุ๋มสวยมากค่ะได้ยินเสียงพี่ขวัญนี่ไงขวัญอยู่นี่แฮะ คือจุดเริ่มต้นวันนี้ขวัญเขาจะมาถ่าย product เขาเอง
ใช่ให้พื้นหลังออก
แล้วทุกคนก็
อีกนิดนึงนะ
มาด้วยเลยเป็นแบบ เพื่อนสาวถ้าเธอถ่ายฉันถ่ายเข้าใจยัง
จะได้ไม่มืดเห็นไหม
ถ้าเธอมีรูปโปรไฟล์ใหม่ฉันก็จะมีใหม่
นิดนึง ขาดอีโบนี่น่าอีโบมันดำ
อ่ะเออมันหลุดอีกแล้ว
ยัดเข้าไปข้างในเสื้อไหมล่ะ
พี่จุ๋ม
ไหนมาทำให้มา
ดูแลคนที่ต้องให้น้ำเราด้วย
ตะคริวเลย พี่แก้มบุ๋มสวยมาก
ที่เขาคน น้ำไม่กินตลอด
อ่ะตัวแทนมารีน่าเดี๋ยวรอดูรูปเป็นใหม่ขอดูคิว
ซื้อน้ำไปเอา
หนูป่วย
เอาใหญ่ว่ามันเป็นเสื้อมันเก่งมันรางวัล
อะไรพี่เก่งอะไรนะ เดี๋ยวตัวแทนรอดูรูปใหม่ๆที่พี่บุ๋มเสิร์ฟความสวยให้เลยนะคะมารีน่าเล็กกลางใหญ่
พรุ่งนี้ฉันก็มาอีกได้
ใช่นะ
ก็มีคนขับรถแล้วเท่านั้นเอง
พูดว่าอะไรนะ
จะไปล้างพรุ่งนี้หนูก็ว่าง
รบกวนรับถึงบ้านก่อน
เดี๋ยวหนูไปรับได้
ไม่ก็รบกวนยกไฟไปถ่ายที่บ้านเลยค่ะ
ได้แม่เดี๋ยว
มีที่หรือ
พี่
มีคนถามว่าขาขวัญหายไปไหน
เออจริง
โอ้ย
มันให้มันยื่นตัวไง
น้องบุ๋มหุ่นสมส่วนใช่ ไหนพี่ตูนมาหรอไอคิวไม่เห็นน่ะ
ไม่อ้วนเลย
อ๋อพี่ตูนอยากเห็นน้องคิวถ่าย
วันปีนี้ยังพรีเซนเตอร์ขายตัวนึงนะใครจะจ้างพรีเซนเตอร์รีบจ้างนะ
เพราะว่าอะไรเราจะขึ้นเหรอ
ฮะ
เราจะขึ้นค่าตัวเหรอ
ป่าจะไม่แก้บนให้มันจบ
เพราะว่าเราขอไว้สามใช่ไหม
ใช่มันได้แค่สองไง
ยังสิอีกหนึ่งก็กำลังจะมา
ใครอ่ะ
เออนะ พูดไว้ก่อน
ไปเรื่อยไปเปื่อยโกหกชาวบ้านนะร้องได้นะคะแบบ
ขวัญจิตคือแบบ หรือเธอจะเป็นพรีเซนเตอร์ปสน
ยิ้มปลอมมากค่ะเอาใหม่
ไอคิวได้ถ่ายยังเลิกให้หนูถ่ายก่อน หนู
โอ้ยพี่คิวอะไม่มาถ่าย
เออนี่
มีชีวิต
เลย
ไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะ
เฮ้ยนี่น่ารักนะ
<coughs> พี่กบสวยออร่ามาก
ไว้ตรงกลางดอกไม้ดอกไม้
นี่นี่น่ารักคุณบุ๋ม
เออ
พี่คิว
อันนี้
ไม่
ยี่สิบ
ดูสดใส
สดใสเลย
สี่กี่โมงอ่ะ
อันนี้ดูสดใส
ไอ้นะคะ
ยี่สิบสี่กี่โมง
ยี่สิบสี่ทำอะไรอ่ะ
นี่นี่อันนี้ก็น่ารัก
อี
ยี่สิบสี่เรามีอะไรกันหรอ
เสียงอะไรวะ
ที่แม่บอกว่าให้จองให้พี่บุ๋มให้
โทรศัพท์ค่ะ
น่า
จองคิว
น่ารัก
รัก
ใครอ่ะ
งานหน้า
น่ารัก
นะ
งานไปรษณีย์
โทรศัพท์พี่ขวัญ
อันนี้
อ่ะ
หรือเปล่าคะ
น่ารัก
อ๋อที่หนูบอกในห้องใช่ไหม
ถามใครอ่ะ
ใครโทรมา
เก้าโมงเหรอหนูบอก
จ้ารับนะ
เก้าโมงถึงเที่ยง
เขาเก้าโมงว่าง
จ้า ขวัญจ้า
ได้ใช่ไหม
เลย
เอาวางแล้วอ่ะ
ชอบชุดน้องบุ๋มจางเลิศ
ขายอ่ะเดี๋ยวขาย
เอ๊ะเอา product เนี่ยได้ไปแล้วเนาะอัน
ว่างอยู่ใช่ไหม
อะไรนะคะ
นี้ไม่เอา product ได้ปะ
ขวัญ
เอาลิปสติก เออลิปสติกเราได้ไปได้เมื่อกี้
จริงๆอ่ะพี่ขวัญหน้ามาถือแบบ feel แบบหลายๆแท่งอะไรอย่างเงี้ย
เอามาถือ
หลาย
ใช่ป้าไหนๆก็มาแล้วลุคเนี้ยถ่ายไปเลยห้าแท่ง
ไม่เอาออก
อันนี้ไม่ได้
ไม่ถ้าเอาเนี้ยก็ต้องเอาโบออก
พี่ขวัญไหม
เผื่อวันนึง
อุ้ย เอาโบออกแล้วดอกไม้แบบเต้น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 สดใสไหม
ไม่เอา
เออเออเออ
เนี่ย
อ่าได้
เอาแล้วสไตลิสต์บุ๋มมาละ
อ่าได้เอาไว้
ไปดูก่อน
บอก
มาดามจุมารี
ถ้าแบบนี้
มีแต่คนชมพี่จุ๋มอะมา
อ่าใช่
สวยนะวันนี้พี่จุ๋มพี่จุ๋มมาดามจุ๋ม
สวยวันหนึ่งนะคะขอสวยวัน
สวยวันหนึ่ง
ขวัญต้องเลือกสักอย่างหนึ่งระหว่าง
หนึ่ง
อ่าใช่
โบกับไม้
วันพรุ่งนี้ก็เออ
อยากให้พี่จุ๋มแบบเป็นไลฟ์ขายของลุคนี้อีกอะ
พี่หนูเอาออกนะคะ
ถ้าแต่งเป็นก็จะแต่งเนื้อแต่ว่ามันแต่งไม่เป็นไง
พี่น้อง
ต้องเรียนแล้วล่ะ
ใช่ไหมต้องแต่งเป็นแหละ
ใช่ไหม
นี่ขาวเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
โลชั่น
โลชั่นอะไร
เหมือนอุ้มลูก
เออนางร้าย
เออ
สีขาว
เอาไว้ก่อน
นี่ขาวขาวโบ๊ะเลย
เออว่ะแต่ข่าวจริงเออข่าวจริงเออออร่าจริง
สว่างไหม ออร่าไหมเห็นปะ นี่เอานี่ป้ายเข้าไป
เออดีจริง
ขาวไม่ได้
อืม
เบาๆหน่อย
อืม
ข่าวเลย อ่ะมีคนบอกพี่จุ๋มหน้าแครชิโอหน้าเกรย์เลยเหรอมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์เลยเหรอเลิศเกิน พี่จุ๋มเป็นมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์แล้วนะ
ไปต่อขาก็ได้
เออรูปนี้ดีกว่า
โอ้ย
ต่อขาก็ได้
ลุคประธานบริษัทสวยมาก มาดาม มาดามจุ๋มสวยมากวันนี้น้องจุ๋มสวยมากค่ะ
อันนี้น่ารัก
เออแบบ
อ่ะสไตลิสต์สไตลิสต์จุ๋มไอ้สไตลิสต์บุ๋มก็ยัง
นี่นี่สวย
อย่างนี้สวย
เออเออเออ
อันนี้สวยเอออันนี้สวย
เห็นปะล่ะ teamwork teamwork เออ
อันนี้สวยเลย
พอไหมดอกไม้
กอบอคือแข็งแรงเวอร์เราแค่ไอนี่นอนเป็นผักมาห้าวันแล้ว <coughs> โลชั่นใช้ดีจริงฉันสั่งเพราะหวังสมน้ำสมน้ำหน้าคุณแต่โลชั่นจึ้งมาก
ผมแล้วนะคุณ
พี่บุ๋มแล้วอีแฮกมันจะมาเป็นหน้าม้าในวันนั้นที่เล่นไฮยีน่ะมันได้ของรางวัลด้วยอ่ะ แล้วหนูไม่ได้ box set จากไฮยีหนูเศร้ามาก
หยุด ฉันไม่ได้เธอจับ
ขวัญจิก็ไม่แผ่วค่ะใช่ไหมล่ะ
ถ้าเธอจะเอานะ
เอาฉันซื้อ เพราะว่าเผื่อจะโปรโมชั่นห้าแท่งไง
นี่ได้อยู่เนาะคุณเนาะ
เผื่อจะโปรโมชั่น
นี่ได้อยู่น่ารัก
ห้าแท่ง
อืม
พันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
สวยเนี่ยส้มค่ะ
สวยเลยหน้าประมาณนี้
ปกติแท่งเท่าไหร่นะร้อย
เสื้อข้างหน้าดึงหน่อย
ปกติแท่งเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบ
โอเคแต่ห้าแท่งหนึ่งพันแพงกว่า
สวยเลยนะถ้าทรงหน้าประมาณนี้
เพื่อจะโปรโมชั่นห้าแท่งเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แปดร้อยเก้าสิบ
เออแปดร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
กลับหัว
ไม่น่าเห็นนะ
ใช่ปะ
มีห้าสี
นี่มันกลับหัวปะ
ใช่ครับ
แต่จึงไฮยีน box set ห้าพันเชอ วันที่สิบเก้านี้พี่ไปงานที่โรงพยาบาลไหมคะ <coughs> ไปไหมล่ะพี่บุ๋มยังไม่รู้เลยว่ากี่โมงอะ
สวยมากสวยมาก
กี่โมงนะทุกคนใครรู้บ้างไอคิวก็ยังไม่รู้เลย อุ้ยมีอะไรที่อุ้ยสวยอ่ะ
สวย
เฮ้ยดีดี
อุ้ยสวย
อันนี้สวยเลยเปลี่ยน
นี่
อุ้ย
หน้าพอ เปลี่ยนหน้าพอแบบนี้บ้าง
สวยเลย
ชอบการมี
เอียงคอเล็ก
เนาะ
ดอกไม้เออสวยมาก
น้อยบ้างสับไปสับมา
ดี
เมื่อกี้สวยแล้วอยู่แล้ว
สองโมงหรือสามโมงค่ะสิบเก้านี้อ๋อโอเค
เปลี่ยนแอคได้เลยเมื่อกี้สวย ขอให้